สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมันหมาน
เที่ยวทางว่าสุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนยำ ตายขอให้ตายหนาพุ่นเขาจังย่องว่าหาร เขาจังย่องว่าหารเด้อค่ะพี่น้องปองปาย กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนฮักควายทุกท่านนะคะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอัปเดตราคาควาย คือเก่าคือเดิมนะคะบรรยากาศตลาดนัดบ้านยาง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะ บรรยากาศเสาร์วันอาทิตย์ ที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 นะคะ คือเก่าคือเดิมนะคะมื้อนี้พี่น้อง มาชม ราคาควายแล้วก็ หาเบิ่งควาย แม่สาวน้อย แม่สาวใหญ่แม่ท้อง โคมแม่ลูกนะคะราคาดีๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คนฮักควายคือเก่าคือเดิมนะคะ ก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องโบแฟมิลี่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำแน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อสิบ่พลาดคลิป ต่อๆไปนะคะ ไปพี่น้องย่างนำกันค่ะ ย่างค่ะพี่น้อง หาเบิ่งแม่สาวแม่ลูก แม่สาวน้อยบ่คะ
ครับ
แม่สาวน้อยงามๆค่ะพี่น้อง ตัวแรกแหกม้านมื้อนี้ค่ะ สูงหลายปานใดพ่อ
จักเด้อ
120อยู่ดอกเนาะ
ประมาณนั่นล่ะ
ประมาณเพราะว่าอีพ่อเพิ่นสูงเด้อค่ะเด้อ ควายเพียงแอวเพิ่นนี่เพิ่นสูง <laughs> สูง180บ่พ่อ คนสูง180เด้อค่ะ <laughs> แม่สาวน้อย เบิ่งพี่น้อง หลาบหลายต้นตัว ปีกว่าบ่พ่อ ราคา
27,500
27,500 พี่น้อง
ขายแพงขายถูกๆต่อได้อีก
ต่อได้ ต่อได้นะคะ ทางถ่ายนะ อ่ะ พี่น้องเอ้ยหนูก็สิทำเวลาแน่เนาะค่ะ
ครับ
เรื่องคนก็สิว่าถามรายละเอียดบ่ค่อยครบมันหลายโตเนาะค่ะ หนูก็พยายาม สิถ่ายให้เพิ่นเกือบเบิดซุโตพุ่นล่ะคันเป็นไปได้ เนาะ อ่ะฝากเบอร์ให้พ่อ
098
098
812 9493
พ่ออะไรคะ
อ้วนครับ
พ่ออ้วน
ศรีสะเกษ อ้วน
พ่ออ้วน
ครับอ้วนหลากบ้านี่นะ
อำเภอไหน
พ่ออำเภอวังหิน
อำเภอวังหินจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวเถือก เถือกก็มีขาย หนูเตือนเบิดพ่อ <laughs> กระดังกระดังมาว่าเป็นข่วยเว้ย ตัวแม่หรือตัวเถือกค่ะ แม่ลูกวะค่ะ แม่ลูกคมละจักบาทค่ะ
60,000ครับ
60,000ต่อรองได้เนาะค่ะ
ต่อรองได้
สูงหลายเป็นไรค่ะ130บวกเนี่ยนะเนาะ60,000ต่อรองได้ ลูกตัวแม่ย่างดีค่ะพี่น้อง ไล่ลงไปเพิ่นเบิ่งเนี่ยพ่อ แม่ลูกลูกตัวแม่ ตัวผู้บ่ เป็นตัวแม่มึงเนี่ยเนาะ ฝากเบอร์เลยค่ะ
062
062
564
564
0590
0590
ครับ
น้องยังเนาะค่ะ
ฟุกครับ
น้องฟุกเนาะ สิรินทรขอบคุณค่ะ เถือกลายอยู่ค่ะดิที่แต่เถือก แม่ของไผเนาะสวัสดีค่ะ ไอหอยเวนิดคนโกสุริโยบ้านค่ะ ลายเป็นไรค่ะ
ขายบ่ครับ ขายนี่29,000ครับ
ถ้าขาย29,000ถ้าบ่ขายเด้ <laughs> อ๋อ29,000คือขายเลยวะบ่แม่นห้อง เป็นควายแม่อายุหลายปานใดคะนี่
มาลูกสาวมานะครับ
ลูกสามแล้ว ลูกสามแล้วนะคะ29,000ขายหรือว่า ไปเอากล้วยเถือกหนูมาขายให้แน่อยู่ค่ะ
บ่บอกไว้ตัวแกงเงินล้าน
อ่ะ 29,000ก็สิสูง130เนาะ
บ่ถึงครับประมาณร้อยสหาย
125 125เอื้อย
125เนาะ อ่ะสมเหมาะสมกับราคาค่ะพี่น้องเบิ่งเอา หน้าตาค่าแข็งบ่ดอกบ่ด่างเนาะน้องเนาะ
บ่
เจ้าของ อ่ะมันๆค่ะ ฝากเบอร์เนี่ย
094
094
528
528
4170
4170
จ้า
น้
น้องพิมพ์จ้ะ
องเพนเนาะค่ะ
น้องพิมพ์
น้องพิน น้องพินตั้งแหน่งตั้งแหน่งอะเนาะ <laughs> อ่ะมานค่ะ เพิ่งที่จักสีย่างไปทางไหนเนาะค่ะพี่น้อง
หลายพอลง
แม่ใหญ่ๆงามๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสอบถามเพิ่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอ้าย สอบถามเลยเด้อค่ะขออนุญาตหน่อยค่ะ
จำเบอร์โทรบ่ได้
อัน ราคาอะไรไหมค่ะใหญ่ๆ
120,000
เป็นตัวแม่เนาะ แม่ลูก 120,000เด้อค่ะพี่น้องแบบนี้ ลูกกับตัวแม่ จำเบอร์โทรบ่ได้บ่ หอยหยังเนาะค่ะ
ห้อยวัดครับ
หอยวัดอยู่บ้านไหนค่ะ
เชียงใหม่ครับ
สีเมืองไม้ อ่ะ เบิ่งอัปเดตราคาไปนำกันค่ะเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้ ฟังสงสัย ตัวนี้ของไผเนาะค่ะนี่ ตัวนี้แม่นี่ก็งามพี่น้อง ตุปูอยู่ 120,000ค่ะตัวนี้โคม สวัสดีค่ะพี่ ค่ะเดี๋ยวจะไปหอดอยู่ค่ะ
ค่อยหน่อยครับ
แม่สาวน้อย
ตัวเถิกตัวเถิก
โอ้ย บอกค่ะหน้าตาหวานปานห้วยแม่เนาะ
ตัวแม่ก็มีนะตัวแม่
เถิกเบิดบ่ค่ะ
ตัวแม่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้เถิกจักบาท
26,000
26,000
ตัวนี้35,000
ตัวนั้น35,000ค่ะพี่น้องตัวแม่เด้อค่ะทั้งนั้น ตัวแม่ตัวแม่ทั้งนั้น ตัวนี้ตัวเถิก เถิกหน่อยๆฝากเบอร์เนี่ย
063ครับ
063
673
673
7780
7780
สีเมืองใหม่ครับ
นายหอยสีเมืองใหม่อำเภอเมือง ค่ะ อ่ะ งามๆแล้วค่ะ ทวนเบิงอยู่ในคลิปกับเบอร์ ราคาทวนเบิง ไปทางไหนเนาะบัดนี้ ไปในเด้อค่ะอ้าย ใช่ค่ะ
นี่เด้แม่ม่านนี่บักใหญ่
หลายเป็นไรค่ะ
57เท่านั้นเอง
57,000ท้องบ่ค่ะนี่
ท้องรับประกันท้อง
ต่อได้
รับประกันม่านด้วย
ท้องหลายจักเดือนละค่ะ
ท้อง5 เดือนน่ะ
ท้อง5 เดือน อายุก็สิ
อายุก็สิลูก3ลูกนี่ละ3 4ก็ในท้องนี่ละ
ฝากเบอร์เลยพ่อ
082
082
575
575
4271
4271 42เนาะ
แม่นสีเมืองใหม่
พ่
พ่อเขียวสีเมืองใหม่มา
อเขียวสีเมืองใหม่ค่ะ
แม่นครับ
อ่ะติดต่อ อ่ะเบิ่งพอประมาณเลยค่ะพี่น้องเด้อมันแออัดหลายค่ะถ่ายแท้ถ่าย
อ่างใหญ่ๆหนาๆนี่หน้าตางาม
รับประกันทุกอย่างพ่อ
รับประกันดอกด่างพ่อ
ของเอเอ็นเลยค่ะพี่น้อง พวกนี้งามเลย120,000
นะครับบอกว่า 448วนละครับเคลื่อนรถนะครับ ท่านเคลื่อนรถนะครับเคลื่อนรถเอาใจใส่กันนะครับเด้อ ครับ
สวัสดีค่ะน้อง สอบถามในอยเด้อค่ะจังหน่อยเนาะ
มีปัญหาขึ้นว่าประกัน
แนะนำโต๊ะกันค่ะ
เขาโดดออกแล้วเด้พี่น้อง
ในหอยยังเนาะค่ะ
เตะครับเตะ
เตะหมูบิน มาจากจังหวัด
ผู้หังว้าครับว่าบ่เคยว่าจะเกลือ
อุบลตะการอำเภอตะการค่ะ
ได้กับบ่ไป
อันนี้เป็นโคมแม่ลูกป่ะคะนี่
ผู้หังว้าจักคนว่าแต่ยับได้
เริ่มต้นจากต้นนี้ค่ะไล่เป็นไรค่ะ
ตัวนี้ ราคาลอง
42 42,000ตัวหน่อยนี่เลยค่ะ
ครับได้หลักฐานไป
25,000
ส่งเงินมาตั้งแต่เมือง
ตัวหน่อยนี่25,000เด้อค่ะ
พี่น้องโชเฟอร์82
เป็นตัวแม่เบิดเด้อค่ะพี่น้อง
8239อำนาจเจริญนะครับ
ตัวนี้หลายเป็นไรค่ะ ตัวนี้หลายเป็นไรค่ะเนี่ย
8239
อ๋อ ตัวนี้ของพ่อบ่
มุมหนองสา
ของพ่อบ่ค่ะ
ตะเวนออกครับทางถนน
อ๋อ
ทางถนน
โมเมนต์ของเพื่อนเพิ่นว่ะ ค่ะนี่จะขอ
8239อำนาจเจริญ ครับการจ่ายเงินจ่ายทองนับดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับนับกันดีๆนับ
อ่ะ ฝากเบอร์เลยน้อง
นะครับเนาะ
095 863
กับบ่ดี
4022
นะครับนะ เอาความจริงใจใส่กัน
อ่ะราคาเพิ่นเบิ่งในคลิปเด้อค่ะเด้อพวกค้างส่งท้าย
ขอขึ้นขอว่า ทำได้พี่น้อง ผู้ใดก็เอื้อนบ่ง่ายผู้บักแต่ เงินมัดจำคือกัน ลืมเงินมัดจำบ่แม่นได้พี่น้องว่าเจ้าของได้ขายดีลืมฮอดเงินมัดจำ1,500บัดเขาเมื่ออะไรจะมา
ตรงเบะๆเลย
โวยวายว่า ค่ามัดจำมัน500อยู่หันค่ามัดจำ1,000อยู่หัน
ตัวนี้ทายได้ยังเนาะพ่อ แม่ลูกเนาะค่ะ หลายปานใดค่ะ
โชเฟอร์ไปทางอำเภอบุญทลิกครับโชเฟอร์แล่นทางบุญทลิก
ราคาเท่าไหร่คะพ่อ
โชเฟอร์ที่แล่นทางบุญทลิกครับ
57,000คุ้มแม่ลูกนะคะ โคมแม่ลูก สูงกับที่130 33เนาะ ต่อรองได้เนาะค่ะ
ได้ครับ
ฝากเบอร์ได้พ่อ
เจ้าของปล่อยคนบ่แม่นข่อยเลย เราบ่มีเบอร์บ่
บ่มีเบอร์ค่ะอยู่บ้านไหนเนาะพ่อเนาะข่อย
อยู่บ้านไหนล่ะบ้านไหน การบ้านไหน ตะการนะวะ
อำเภอตะการ พอยังเนาะค่ะ
พ่อยังล่ะ พ่อยังเขียวพ่อเขียวพ่อยัง
<laughs> อ้าวยืนได้กับปวดขาล่ะเธอปะ ถ่ายได้ยังเนาะนี่ ไลฟ์เป็นไรค่ะเนาะ
โชเฟอร์แล่นทางตรงเล็กครับแล่นทางบุญทลิกครับ
บ่
เอาท้ายตู้เถิกนี่น้อง ของร้านนี่ท้ายตู้เถิกนี่
ไลฟ์เป็นไรค่ะ
32,000
32,000พอฝั่งอยู่เถอะ เป็นตัวผู้ สูงเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ130เนาะค่ะ 32,000ต่อรองได้เนาะค่ะ เถอะรับประกันทุกอย่างเนาะค่ะ หางบ่ดอกบ่ด่าง ฝากเบอร์เลยค่ะ
065
065
215
215
4423
4423น้องอะไรคะ
หลงครับ
หลง อำเภอ
ตะการครับ
ตะการเนาะค่ะอ่ะสอบถามตามเบอร์โทรเด้อค่ะเด้อ
เยี่ยมเลยนี่ล่ะ
เสือกผาดเขาเถไรเนาะ
เดี๋ยวมันสิรับเดี๋ยวสิจูบกับของงาน
หูเนาะเสื่องค่ะพี่น้อง ตัวนี้ร้ายไปเลยค่ะ
นี่ครับ120,000ครับ
อ๋อทายเลยเนาะ
ครับทาย
ของมันงามก็ทายเอาเนี้ยนี่ เอาทายเจ้าของงามไรเจ้
ค่ะหลายไปไหนพ่อ หลายไปไหนค่ะ
35,000
35,000เนาะ
แม่กับลูก
แบบนี้เนาะ
สุราจบ
ของถูกค่ะพี่น้องนี่ ไปมาของถูกติดต่อด่วน เบอร์ไหนล่ะพ่อเบอร์ ไหนล่ะค่ะ
เบอร์เขาบ่ใส่
แน่อุกมองนี่แล้ว
เขาบ่ใส่เบอร์โทรศัพท์มันสิได้ขายเครื่องเนาะ
<laughs> อยู่บ้านไหนล่ะพ่ออยู่บ้านไหน ตำบลห้วยฝ้าย
โอ้ห้วยฝ้ายแล้ว
ซื้อหยังพ่อซื้อหยัง
โอ้ซื้อวงวันอะไรเนาะ เดี๋ยวถึงมันก็จะเอาซื้อป๋อง
ซื้อป๋องพ่อใหญ่ป๋องเด้อค่ะฮะ ของถูกเพิ่น แม่ลูก ของแปลกของถูก
ที่ว่าจะเอากล้วยแม่ลูกไปช่องเน็ตมาหาเจ้าเบอร์รถครับหายังไม่ได้รถ
หลายเป็นไรเนาะพ่อเนาะ
ที่ว่าเอากล้วยแม่ลูกไป
แม่ลูกลูกตัวแม่บ่พ่อ
มาหาเจ้าเบอร์
65,000ครับ
65,000เนาะพ่อ
แม่ไม่ท้องอีกครับ
แม่มีท้องลูกตัวแม่
ลูกตัวที่สามในท้อง
ท้อง4 เดือนเนาะพ่อเนาะ ลูกเพิ่นบ่ค่ะน่ะ
ลูกเพิ่นครับ
ลูกเพิ่นตัวแม่บ่ค่ะ
ตัวเถิกครับงาม
ตัวเถือกเนาะ อ่ะพ่อจำเบอร์ได้บ่
ได้ครับได้
ฝากเบอร์หน่อยค่ะ
090
090
ครับ 379 0125
379 0125พ่อ พ่อซื้อหยัง
พ่อเอ็น
พ่อเอ็มจาก
พ่อเอ็นพ่อเอ็นเอ็น
พ่อเอ็น จากอำเภอใดค่ะ
โขงเจียม
โขงเจียมจังหวัดอุบล อ่ะงามของเพิ่นอยู่ค่ะ สูงกว่า135
32 โอ้33 133
33เนาะค่ะ
ครับ133
เถือกนวลๆด้วยค่ะ สีนวลดีเนาะพ่อเนาะรับประกันดอกด่างบ่ค่ะพ่อ
ประกันเบิดครับบอกเรา
นมสีเต้า งามดีทวนเบิ่งเด้อค่ะ เบอร์เพิ่นทวนเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้องเด้อจดเดาจังโทรสอบถามเบิ่ง พ่อตัวเถือกหรือตัวแม่พ่อ ตัวเถือกหลายปานใดค่ะ
4059โซเบอร์4059บนลาทานีครับ โตโยนิสัน 40
หลายปานใดก็พ่อ
อุบลราชธานียับรถครับ
29,000ตัวเถือกค่ะ อ่ะสร้างเพิ่นเพิ่นย่านกล่องพ่อ ฝากเบอร์ได้พ่อ
ระวังระวังถอย
จำบ่ได้
จำเบอร์บ่ได้เนาะอ่ะอัปเดตราคานำกันค่ะค่อยเถือกราคา ซ้ำนี่ราคา29,000เด้อพี่น้องเด้อ
ออกไป
เอาสำหรับมื้อนี้
พี่น้องท่านใดพบเห็น
พอประมาณเนาะค่ะ เพราะว่า
หมื่นกว่าบาทนะครับเป็นหลงแน่นะครับ
คลิปหนูก็ มันได้แค่30 นาทีค่ะพี่น้อง
ยกกองกัน ครับดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
30กว่านาทีเท่านั้น40นาทีก็อัปโหลดบ่ได้นะคะพี่น้อง
นับว่าอะไรก็ต้องทำใจแน่
อ่ะสำหรับมื้อนี้ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมนะคะทุกหม่องทุกบ่อนทุกหม่องทุกแจนะคะเบิดสุขสุคนเด้อนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ฮักแพงแบ่งปันคือเก่านะคะพี่น้อง ลาพี่น้องไปนะคะ ฝากช่องโบว์แฟมิลี่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ